มาช่วงนี้ชวนคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นอุบัติเหตุสุดสลดใจครั้งนี้หน่อยเป็นสาวชาวลาวขี่มอเตอร์ไซค์จะไปรับลูกกลับจากโรงเรียนนะครับลูกยังอยู่อนุบาลอยู่เลยอ่ะแล้วจังหวะที่เธอขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เลนซ้ายสุดครับมีรถโม้ปูนขับตามหลังมาแล้วรถคันนี้จู่ๆเปลี่ยนจากเลนกลางไปเลนซ้ายไอตอนเปลี่ยนไปเลนซ้ายไปเสยรถของคุณแม่สาวชาวลาวคนนี้ครับจนรถเนี่ยเสียหลักล้มลงแล้วถูกรถโม้ปูนคันนี้ลากไปไกลเป็น100 เมตรจังหวะที่ลากไปมันเกิดประกายไฟลุกท่วมด้วยครับเหตุการณ์นี้ทำเอาคุณแม่ไม่ได้ไปรับลูกเพราะว่าเธอเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลยครับ
ค่ะ
แล้วรองเท้าคุณแม่กระเด็นตกอยู่ตรงจุดนี้ น่าสลดใจจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้วงจรปิดเผยนาทีสุดสลดครั้งนี้เอาไว้ได้มอเตอร์ไซค์ของคุณแม่สาวชาวลาวคนนี้ขี่อยู่เลนซ้ายรถโม้ปูนเปลี่ยนเลนแล้วก็เสยรถคุณแม่ก่อนจะลากร่างไปไกลเป็น10 เมตรเลยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับช่วงเวลาประมาณเที่ยงครึ่งของเมื่อวานนี้ทำให้ตำรวจสภ.บ้านคลองสวนต้องรีบไปตรวจสอบนะครับบริเวณจุดเกิดเหตุพิกัดที่แน่ชัดก็คือถนนประชาอุทิศ 90 ในพื้นที่หมู่ 2 ตำบลบ้านคลองสวนอำเภอพระสมุทรเจดีย์ของจังหวัดสมุทรปราการนะครับเจอรถบรรทุก10 ล้อเป็นรถโม้ปูนทะเบียน 53-4227 กรุงเทพก็จอดรอให้การอยู่ริมถนนแล้วตรงนั้นน่ะเห็นตรงล้อไหมครับนั่นคือร่างของผู้เสียชีวิตนะครับคุณผู้ชมอยู่บริเวณจุดเกิดเหตุเลยแล้วใกล้ๆกันเนี่ยเจอรถมอเตอร์ไซค์ทะเบียน 6 ขอไข่ยอหญิง 8185 กรุงเทพถูกรถชนสภาพก็คือรถเนี่ยไฟไหม้ติดอยู่กับคาล้อรถบรรทุกเจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำประมาณ5 นาทีก็ดับไฟเอาไว้ได้นะครับจุดที่ไปเจอร่างของผู้เสียชีวิตนะครับทราบชื่อภายหลังก็คือคุณเปาสุขเจริญอายุ 31 ปีก็คือจุดที่เป็นบริเวณล้อหน้าด้านซ้ายของตัวรถบรรทุกสภาพก็คือถูกล้อรถเนี่ยทับบริเวณกลางลำตัวแล้วก็บริเวณศีรษะด้วย
ทับหัวเลยเหรอ
คุณแม่เสียชีวิตลักษณะนอนคว่ำหน้าแล้วก็มีรอยถูกลากเป็นทางยาวมากกว่า100 เมตรเจอตัวคนขับรถบรรทุกนะครับชื่อว่าประสานอยู่สุขก็รอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นแล้วนะครับผู้ตายเนี่ยเป็นชาวลาวทำงานเป็นพนักงานขายอาหารสัตว์อยู่ภายในซอยบุญรุ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์จะไปรับลูกชายที่เรียนอยู่อนุบาล1เองที่วัดทุ่งครุนะครับแต่ว่าไปไม่ถึงเพราะว่ามาประสบเหตุเสียชีวิตซะก่อนขณะที่ฝั่งของโชเฟอร์ขับรถโม้ปูนเนี่ยชื่อประสานนะครับบอกว่าเขากำลังจะขับรถไปส่งปูนให้กับลูกค้าบอกว่าตัวเองขับมาตามปกติแล้วพยายามจะหักหลบเข้าสู่เลนซ้ายเพื่อจะแซงกระบะเลนกลางเพราะกระบะวิ่งช้า
ค่ะ
แล้วเขาพยายามจะแซงครับคุณผู้ชมจังหวะที่เปลี่ยนเลนนี่แหละเขาน่าจะไม่ทันมองอ่ะ
ไม่เห็นเหรอ
อืม
ก็ดูหน้ารถเขาดิดูติดอะไรสักเนี่ยดูดิ
สูงด้วยอะเออ
โอ้โหเต็มไปหมดเลยเขาบอกว่ารถเนี่ยน้ำหนักมันเยอะคือไอตอนเห็นเนี่ยมันเป็นเห็นแค่เสี้ยววินาทีเดียวแต่รถน้ำหนักเยอะจะเบรกก็เบรกไม่ทันก็เลยชนแล้วก็ลากร่างของผู้เสียชีวิตไปไกลเป็น100
ติดเต็มไปหมด
เมตรเลยนะครับตำรวจเนี่ยสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วนะครับก็ ว่ากันไปตามพยานหลักฐานยังไงตัวของโชเฟอร์รถโม้ปูนก็ต้องถูกดำเนินคดีเพราะว่าตัวคุณแม่เองเนี่ยขี่รถอยู่ในเลนซ้ายตาม
ปกติ
ใช
ปกติเลย
่
ถูกต้องแล้ว
โอ้แล้วยิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นรถหนักอะทำไมขี่เร็ว
มาเร็ว
ซิ่งมาก
อ่ะ
เนี่ยทำให้เด็กกำพร้าไปเลย
ใช่
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ